An enemy has been defeated.
โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง CJ Channel นะผมวันนี้เราอยู่กันในเกม ROV นะผม วันนี้ฮีโร่ที่ผมเล่นจะเป็นประเภทตำแหน่งเลนกลางนะผมเป็น mid lane นะผมเป็น bonnie นะครับผม เป็นฮีโร่ใหม่นะ ใหม่แต่ก็ออกมาแล้ว กี่วันแล้วผมก็ไม่แน่ใจนะ เป็นเดือนแล้วมั้งครับ bonnie นะ ก็ bonnie นะผมเป็นฮีโร่ประเภท mage นะครับ ก็นะผม skill คร่าวๆของ bonnie นะ skill ที่หนึ่งเนี่ยจะใช้ได้สองครั้งนะ จะแบบว่าเช็คพุ่มได้นะ ใช้ครั้งต่อไปนะผมจะติดคล้ายๆเป็นระเบิดนะครับผม ทำ damage นะ ส่วน skill ที่สองผมเป็น skill เอ่อ stun นะ เนี่ยนะ stun แป๊บหนึ่งนะผม จริงๆ skill คร่าวๆของเขานะ จะเกี่ยวกับการแบบการ poke นะผมเป็นการแบบ ทิ้งระเบิดให้มันชนกันให้มัน ระเบิดมันชนกันมันจะทำ damage อะไรประมาณนี้นะผมเห็นปะ เห็นปะมันก็จะแรงนะ มันก็ถ้าเกิดเราใช้อย่างเดียวก็อาจจะไม่แรงเราต้องใช้แบบ ควบคู่กันนะผม เพราะว่า skill ที่หนึ่งอ่ะ มันจะทำ damage แป๊บหนึ่งนะผม แต่ถ้าใช้พร้อมกันอีกครั้งหนึ่งผมมันจะระเบิดนะ ส่วน ultimate skill นะผม skill ที่สามนะผมจะเป็น skill อ่าเป็นการดูดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันมาก่อนผมใช้ให้ดูนะ มันจะเป็นการดูดอ่าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะผมให้มารวมอยู่ตรงกลางนะ แล้วก็ระเบิด ก็คือว่า เอามา combo กับ skill หนึ่งกับ skill สองนะ คือสาม skill ของเขาเนี่ย combo กันได้หมดเลยนะ ถ้าใช้ดีๆก็คือ มันมันมันเป็น combo หลักของตัวมันอยู่แล้วนะ โยนมั่วๆไม่ได้นะโยนมั่วๆอาจจะไม่ได้อะไรเลยนะผม เพราะว่า ulti อ่ะมีโอกาสใช้ฟรีได้นะผม เพราะ ulti ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าไงอ่ะ จะจะนานหน่อยนะ เวลาใช้นะ กว่ามันจะระเบิดกว่ามันจะดูดเข้ามานะ เราเราจำเป็นจะต้อง combo กับ skill หนึ่ง skill สองนะ เพื่อให้ damage มัน แรงนะ เพราะเราใช้ ulti อย่างเดียวมันไม่แรงนะ ผมว่า bonnie นะ มันเป็นตัวที่ดีนะ แต่ว่า แต่ว่าถ้าเกิดโดนตัวล้วงอ่ะ อาจจะไม่รอดนะ อาจจะแห้งได้นะ
Friends with me, and this time is no exception.
อืม อาลาเปิดนะ จังหวะนี้เราได้นะ โยน ตัน ulti ตรงกลาง ดูด ตูม เรียบร้อย ยังไง stun เรียบร้อย เก็บสอง เอาแล้ว โอ้ย โอ้ย อืม อือหือ ก็นะผมสำหรับ combo มันก็ประมาณนี้นะ ผมผมก็จะใช้ ulti อ่ะคือว่าเราจะใช้เขาเรียกว่าไงอ่ะ เราจะพยายามใช้ ulti ก่อนก็ได้นะผมแล้วก็ค่อย skill อื่นตามไปนะ อย่างอย่างเช่น skill สองแล้วก็ ulti หรือไม่ก็ ulti skill สองก็ได้นะ เพราะ ulti bonnie มันค่อนข้างจะนานหน่อยนะ แต่ว่านะ เอาจริงๆนะ ถ้าเกิดว่าทีมเราไม่มีตัวแบบเข้า fight ดีๆอ่ะ มันจะเล่นยากมากนะรอบนี้เราเขาเปิดกันเราเราก็เล่นได้ ลอง ulti ทีเดียวอะรอดู เรียบร้อยเปล่าเรียบร้อยเปล่า เนี่ยผมตัวมันประมาณนี้นะคือผมว่ามันมันหนุกดีนะมันแบบมันเกรียนดีอะมันเกรียนตรงที่แบบว่า เนี่ยมันมันทำให้มันมันโซนฝั่งนู้นไม่ให้เข้าใกล้เราได้อะ ดูดิ แค่แค่แค่ระวัง skill หนึ่งแล้วเขาก็แทบไม่กล้าเดินเหยียบแล้วนะ เดี๋ยวเรากลับกลางก่อนดีกว่านะ เนี่ยทีมเราไม่มี carry เราต้องมาเล่นบนบ่อยหน่อยนะ เนี่ยมาใช้ครั้งหนึ่งมันจะระเบิด skill หนึ่ง skill หนึ่งผมชนกันจะระเบิดนะ อ้าวเวเลสทำอะไรอ่ะ เล่น buff แดงเหรอ ผมไม่ค่อยกล้าเล่นนะจนใกล้ๆตัวมันเอาไม่รอดนะหนีเขาไม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้แล้วมันติดเอฟเฟกต์ระเบิดอะเราจะได้ความเร็วในการเคลื่อนที่ แป๊บหนึ่งนะจะวิ่งไวนะรู้สึกจะวิ่งไวนะเพื่อนๆสังเกตดูมันจะวิ่งไวนะแป๊บเดียวนะ พอให้แบบมีจังหวะโยกได้นิดหน่อย แต่ว่า ก็เอาดีเอาจริงๆนะถ้าเกิดโดนก็อาจจะตายอ่ะ น่าจะไม่รอด การดีใช้ ulti แล้วคิดว่าเราจะอยู่ในป้อมเหรอ เราช่วยบนดีกว่านะ เอาแล้วไหวปะเนี่ย flicker อะไรแล้วไงมาสิลงเรียบร้อยสวยตูมตาย ตูมเรียบร้อยเอาอีก อีกโอ้โหเรียบร้อยครับ ตีสดครับ โอ้โห triple kill triple kill แบบว่า แอบเปลือง mana กันนะตัวนี้นะ ค่อนข้างจะใช้ mana เยอะนะผมยิ่งยิ่ง poke มากเท่าไหร่ก็ยิ่งใช้ mana เยอะนะ มันเหมือน มันเหมือนอะไรอะ มันเหมือนอิกนิส อิกนิสผสมกับ มากันก้าปะ เอ้ยไม่ใช่ดิ อิกนิสกับอะไรอะ อิกกี้อะอิกกี้ปะเอออิกกี้ปะ ไอ้นี่ผสมอิกกี้นะ โยนระเบิดแต่อันนี้โยนดอกเดียว โยนไม่เยอะแต่โยนแรง
The rules, but I
อันนั้นโยนตอด
win, right? Easy peasy.
เอาแล้ว แล้วกิ้งก่าเรา อืม เรายิงตีมาแล้ว จูไปดิโหจูอะไรนะทาร่าไม่กันให้เลย แล้วทำไมทาร่าไม่หยิบ carry มาไม่เข้าใจแล้วแล้วดูอาเลนเราทำไมมันเป็นอย่างนั้นเนี่ย อาเลนเราไม่เห็นมา gank บ้างเลยวะ ผมเห็นเขาฟาร์มป่ามาตั้งนานแล้วนะ
Our Slayer Lane tower is under attack.
หนีหนีเอา stun ไปดิหนีอ๋อเนี่ยเห็นว่ามันปกมันเกรียนอยู่นะ เอาแล้วแล้วเขาไฟกันยังไงจังหวะนี้ ไม่เอาเว้ย เอาปะล่ะ เอาก็เปิดดีครับรออะไรเนี่ยเอาก็เปิดดี เอาก็เปิดดี อืมไกลไปว่ะ งั้นแยกเป็นสองฝั่งนะเรียบร้อยได้ตัวหนึ่ง กิลเดอร์กิลเดอร์อ๋อตายดีครับกิลเดอร์ เขาจะแหลมไหม ได้นะได้นะเบิร์ด โอ้ ตีจะมาแล้วตีจะมาแล้วเล่นได้นะ มาดูดูอะไรอ่ะปิดใครก่อน เนี่ยมันช้านะตีเขาอะ ร้อย โอ้โหแปดศูนย์ไปแล้วสิครับสำหรับน้องbonnie เรา bonnie ครับระเบิดกลายเป็นขี้ โคตรแรง เอาวิเลสตายไปเนี่ยโอ้ยไม่ตาย เกือบซีด จริงๆbonnie นะระเบิดอ่ะเขาสามารถวางในพุ่มอ่ะแล้วเราก็สามารถเช็คพุ่มได้นะ เหมือนนะเหมือนอ่า skill ของลินดิสนะครับผม skill ของลินดิสกับระเบิดเซดิก้านะ วางในป่าเราก็เช็คพุ่มได้นะ แต่จริงๆแล้วว่าวาง เอาจริงถ้าเราแบบว่า skill มัน cooldown ครบอะเราวางครบสองอะ skill อยู่ในป่ามันก็หายนะ
City with my friends.
อืมแล้วเขาเหมือนจะถ่วมกลางไง
Faster! They need me!
โหข้างล่างก็แตกอีกตรงกลางเดี๋ยวให้นั่นกันก็ได้มั้ง อุ้ย
What's that on your nose? Dragon and Slayer have evolved. Cannoneers have spawned.
แล้วเขาจะใส่เราหรือเปล่าเราเวเลสเนี่ย กลัวอยู่กลัวอยู่ตัวเดียวกลัวเวเลสกับโจ๊กเกอร์เนี่ยตอนนี้ เอาจังหวะนี้รูปก็สวยเลยเรายังไม่ได้ไปไง แล้วเรายังไม่เราไปช้าไง โอ้เรียบร้อยอ้าวเฮ้ย flicker เฉย เรียบร้อยครับริปโป้เรา เก็บ โดนระเบิดแปะ stun โดนอีกเรียบร้อย ต้องตายแล้วเลนก่อนแล้ว เรียบร้อย ไป โอ๊ก ยิงโซนไงกาลี เอาตายได้นะ แหลมแบบนี้ตายได้นะครับ solo queue ไปดีน้องbonnie ไร หนีไปแล้วอะจ็อกเกอร์อะ ไม่เล่นกับเราหน่อยวะ เอาเวเลสจังหวะนี้เวเลสไง stun เวเลสไปดิ รวบ stun ยังไง โหตายบอลนะ จะโดนเวเลสโดดใส่เนี่ย เอาแล้วเอาเฮ้ยเรียบร้อย เวนอมปิดชีพ เอาแล้วดูแล้วแบบ เราตายไฟเดียวแล้วดูเขาถมกลางเลยอ่ะเฮ้ยใจเย็นดิลูกพี่ ใจเย็นลูกพี่ ดูดมาก่อน อืม ดูแรงอยู่นะ รับอยู่เฮ้ย เกือบแห้ง ก็ผมสำหรับbonnieนะมันมันมันจะเล่นประมาณนี้นะครับผม อืม
Justice is implemented by those with power. It's a Botland thing.
bonnie แต่ผมไปเล่นมานะผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะมันเกรียนเนี่ยไม่รู้มันเกรียนตรงที่มันเป็นฮีโร่ใหม่ด้วยหรือเปล่านะเล่นตัวเก่ามันเบื่อแล้วอะไรเงี้ย พอมีฮีโร่ใหม่มามันก็แบบเล่นหนุ
Life is great now,
กดีอะไรเงี้ย
but I miss the days when I used to roam the city.
เออผมbonnieมันก็มันก็มันก็เล่นโอเคอยู่นะครับ
Gotcha!
ตัวมันแบบว่า มันมันมันเล่นไม่ยากอะแต่ว่ามันอาศัยจังหวะหน่อยนะ ถ้าเกิดโยนระเบิดโยนอะไรช่วยเพื่อนไม่ทันก็ ก็แบบ damage ของ mage มันก็หายไปเยอะพอสมควรอยู่เหมือนกันเพราะตัวมันต้องเป็นเป็นตัวแบบเดินโยนเดินโยนอย่างนี้นะ
My toys might look shabby, but they are product
ไม่ได้แบบมี skill โชว์เหมือนเหมือน mage ตัวอื่นเท่าไหร่นะ
of cutting-edge technology.
คือสำหรับแบบวง fight เลยอะไรเงี้ย เหลี่ยมดีวะเนี่ย ขี่ลงไปแล้วอะ สวยแล้วมันเข้ามาตัวเดียวเฮ้ยได้อยู่นะ รอดปะล่ะผมไม่รอดหรอกมั้ง โยนไปดิ ไกลหน่อยแต่ก็ทำ damage อยู่นะเออ ไม่มีใครเข้าไปตีป้อมเลยตีป้อมหน่อยสักตัวดิ เหลือนิดเดียวแหละ
You're not going anywhere!
นิดเดียวเพื่อนเข้าไปตีหน่อย อือหือเป็นไง เวเลสอีกแล้วอะ
Button!
ตลอดเลยเวเลสอะ เกลียดท่าเวนอมมันมากมันพอมันเวนอมเสร็จปุ๊บแล้วมันแล้วมันเป็นท่าดึงโซ่เข้ามาแล้วเราติด stun นะครับผมมันก็เลยแบบยากนะ มีรองเท้าสถานะก็ไม่รอดอยู่ดีนะผม
I know the rules, but I
แล้วเพื่อนลาก
right?
บอก
Easy.
เอาจังหวะนี้ยิงมาครับยังไง แล้วทาร่าฟาร์มคลิปอย่างเดียว แหลมบ้าวแหลมบ้าว เอายังไงหนอ ตานี้ไม่มีป่านะตอนเนี้ยบอกเลยป่าไม่ได้เล่นอะไรเลย ของป่ายังไม่ออกเลยฮะเอา flicker เฉย กิลเดอร์หล่อน flicker ไปแล้ว
Retreat!
แต่แต่ถ้าเกิดผมโดนโถมชุดเดียวผมก็ไม่รอดนะมีแค่ flicker ยิงรอดยาก เอาอะไรของมันวะเนี่ย
I always take my friends with me, and this time is no exception.
มันเล่นแรงหรือเล่นธรรมดาเนี่ย
Dragon has been defeated.
เอาแล้วเวเลสเห็นอ้าว อือหือ นี่เขาเรียกว่าช็อตอับปรีนะ มาแล้ว โหแล้วดูแบบแพ้ไฟเดียวแล้วดูมันมาแล้วอะ เฮ้ยใจเย็นดิโยนตันเปิดก่อนเลยเปิดก่อนเลย ดูดเรียบร้อย เฮ้ยเวเลสรอด เวเลสไม่รอดละ เอายังไงยังไงดิโป้ ดิโป้ ดิโป้เราเปิดแล้วจ็อกเกอร์ช่วยอยู่ ช่วยอยู่ โอ้โหแรกว่ะ แรกแต่น่าจะจบอยู่ริโป้เราเอาอยู่ เรียบร้อยจบเกม โอ้ชนะ ชนะแต่เราไม่ได้อยู่ในไฟนะผมเราไฟชุดสุดท้ายนะ เนี่ยดู แล้วดูแบบ เพื่อนเพื่อนแบบชนะแล้วไปจบป้อมแล้วดูอาเรนดิยังฟาร์มอยู่เลยอะ อะไรวะ นี่เล่นเป็นเล่นธรรมดาเลยเว้ย เรียบร้อยครับเรียบร้อยจบ ริโป้แฮง กับ อ่า offlane ดิ offlane สองตัวแทงตัวหนึ่งนะ carry ไม่มีนะ โอเคครับผมชนะครับผม เออชนะแบบยังไงก็ไม่รู้เว้ย เนี่ย สองดาวครับกลับขึ้น commander ฮะต้องรีบปั๊ม rank หน่อยละตกลงมาเยอะเกินนะครับผม สวยงามbonnieครับผม โอเคครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อคลิปนี้ขอลาไปเพียงแค่นี้ผมสวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วผมบ๊ายบายครับ